รับเพื่อนๆทุกคนนะครับเข้าสู่ช่อง Gaming Mobile Channel นะครับคลิปในวันนี้นะครับก็กลับมาอยู่กับช่อง Gaming Mobile Channel และเกม Call of Duty นะครับกันอีกเช่นเคยนะครับคลิปในวันนี้ผมจะมาสรุปรวมนะครับภารกิจราย Season นะครับที่ได้มีการอัปเดตเข้ามาใหม่นะครับว่ามีวิธีการทำยังไง แล้วก็มีวิธีการผ่านยังไงนั่นเองนะครับก็เดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมๆกันเลยครับ ให้เราเข้ามาตรงคำว่าภารกิจราย Season เหมือนเดิมครับ จากนั้นนะครับเลื่อนหาคำว่า perk ใหม่ที่ชื่อว่า Dauntless นะครับ ตรงนี้ครับ อันนี้คือภารกิจนะครับที่ผมจะมาสรุปรวมนะครับ ให้เพื่อนๆได้ฟังกันนะครับ เราก็ไปเริ่มกันที่ภารกิจแรกกันเลยครับ ภารกิจแรกนะครับเขาบอกว่าให้เราใช้อุปกรณ์กลวิธีนะครับ 5 ครั้งในโหมดของ Multiplayer นะครับ อุปกรณ์กลวิธีคืออะไร อุปกรณ์กลวิธีก็อย่างเช่นนะครับ EMP นะครับระเบิดแฟลชระเบิดควันนะครับ อะไรพวกนี้ครับ ให้เราเลือกมาให้เราเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ ใช้ให้ครบ 5 ครั้งในส่วนของโหมด Multiplayer เท่านี้ครับ ภารกิจแรกของเรานะครับ ก็สำเร็จเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อมาครับในส่วนที่ 2 หรือว่าภารกิจที่2นะครับเขาบอกว่าฆ่าคนด้วยอาวุธ 15 ครั้ง โดยติดตั้ง perk ที่ชื่อว่า Lightweight นะครับคำว่าสังหารด้วยอาวุธ 15 ครั้งเนี่ยหมายถึงอะไร ต้องอธิบายให้เข้าใจนะครับ เพื่อความเข้าใจของเพื่อนๆแล้วก็จะได้ไม่สับสนนะครับ สังหาร 15 คนด้วยอาวุธเนี่ยหมายถึงอาวุธอะไรก็ได้ครับที่อยู่ในเกมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปืนนะครับ ปืนพก หรือแม้กระทั่งในส่วนของอาวุธระยะประชิดนะครับ ใช้ได้หมดเลย ไม่ว่าจะใช้ปืนสายอะไรก็ตาม LMG SMG Assault Rifle Sniper ใช้ได้หมดเลยนะครับ รวมไปถึงปืนพกต่างๆ ก็ใช้ได้นะครับ แล้วก็อาวุธระยะประชิดนะครับ สังหารให้ครบ 15 ครั้ง โดยที่เราเนี่ยติดตั้ง perk ที่ชื่อว่า Lightweight นะครับ perk ที่ชื่อว่า Lightweight เป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันครับ ให้เราทำการนะครับติดตั้ง perk ที่ชื่อว่า Lightweight นะครับไปในภารกิจที่2นะครับจะอยู่ในส่วนของ perk สีแดงนะครับ ให้เราติดตั้ง perk นี้และสังหารให้ครบ 15 ครั้งนะครับ เท่านี้ครับ ภารกิจของเรานะครับ ก็สำเร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับต่อมาครับในส่วนของภารกิจที่3นะครับเขาก็บอกว่าสังหาร 15 คนด้วยอาวุธ โดยติดตั้ง perk ที่ชื่อว่า Cold-Blooded นะครับ ภารกิจจะเหมือนกันก็คือว่านะครับสังหาร 15 คนแต่ทำการเปลี่ยน perk เป็น perk ที่ชื่อว่า Cold-Blooded นะครับจะอยู่ใน perk สีเขียวนะครับให้เราทำการติดตั้ง perk ที่ชื่อว่า Cold-Blooded แล้วสังหาร 15 ครั้งหรือ 15 คน นะครับเท่านี้ครับภารกิจที่ 3 ของเราก็สำเร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อมาในส่วนของภารกิจที่ 4 ครับเขาบอกว่าให้เราสังหาร 15 ครั้งด้วยอาวุธ นะครับและติดตั้ง perk ที่ชื่อว่า Tackle นะครับ จะอยู่ใน perk สีเขียวเหมือนกันนะครับจะเป็นคล้ายๆรูป นกหวีดนะครับผม ที่ชื่อว่า Tackle นะครับให้เราทำการติดตั้งนะครับในภารกิจที่ 4 นะครับต่อมาครับในภารกิจที่ 5 นะครับก็บอกว่าให้เราสังหาร 15 คนด้วยอาวุธ พร้อมกับติดตั้ง perk ที่ชื่อว่า Martyrdom นะครับที่เป็น perk รูประเบิดนะครับจะอยู่ใน perk สีแดงนะครับผมให้เพื่อนๆทำการติดตั้ง perk ตัวนี้แล้วสังหาร 15 ครั้งหรือ 15 คนด้วยอาวุธอะไรก็ได้นะครับเท่านี้ครับภารกิจที่ 5 ของเพื่อนๆก็สำเร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ และสุดท้ายครับภารกิจสุดท้ายเนี่ยเขาบอกว่านะครับให้เราทำการสังหาร 15 คนนะครับหรือ 15 ครั้งด้วยอาวุธ อะไรก็ได้ นะครับและติดตั้ง perk ที่ชื่อว่า Dauntless นะครับ ซึ่งเป็น perk ใหม่นะครับที่เพิ่งเข้ามาประจำ Season นี้นะครับหรือ นะครับจะชนะแมตช์ multiplayer ให้ครบ 5 ครั้งเท่านี้ครับภารกิจของเรานะครับในภารกิจสุดท้ายนะครับก็ผ่านแล้วก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจกดถูกใจกดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่อง Gaming Mobile Channel นะครับผมวันนี้ครับคลิปก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ก็ขอสวัสดีครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย